แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ พวกเราแซ่
แซ่
แซ่
บ
บพา
บพาซ่
พาซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เฮ้
โอ้โห energy เสียงฉันสู้บุชไม่ได้เลยอะวันนี้
วันศุกร์เขาก็มีความสุขไง
ความสูงแบบว่าอุ๊ยแก้มแดงเลย
ครับผม แต่วันศุกร์ยังไงเราก็ต้องแจกของนะครับ
อ่า
วันนี้เรายังคงแจกเตาอบอเนกประสงค์ three in one ครับผม
Yes sir
ใครอยากได้ก็ส่งรายชื่อมาได้ครับ
ใช่
ถูก
ผม
แล้วค่
ต้อง
อืม
ะอ่าแล้ววันนี้เราพาไปเที่ยวไหม
วันนี้วันศุกร์ครับผมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับ
อ่ะถูกต้อง
ไปเที่ยวกิน Chef's Table ที่เมืองกาญครับ
โอ้โห
โอ้โฮหรูหรามาก
อืม
ไปถึงเมืองกาญได้กินอาหารดีๆแบบนี้คุ้ม
ใช่ มันเลิศมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเราก็ไปกินอาหารหรูๆไง
นี
โอ้อยากเห็นแล้วเนาะว่าเป็น
่
อืม
ที่ไหนนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดเลยแล้ววันนี้ค่ะโปรโมชันสาวๆคะถ้ายังไม่ซื้อกางเกงชั้นในอะอย่าเพิ่งซื้อนะเพราะจะบอ
ครับ
เออ
กว่าซาบีน่าค่ะวันนี้เขามีโปรโมชันเด็ดมากจริงๆเก้าร้อยเก้าสิบ
อื้อหือ
บาทนะแต่คุณจะได้กางเกงชั้นในซาบีน่าแท้ๆถึงสิบสองตัว
โอ้โฮ
อุ้ย
ตกตัวละเท่าไหร่ป๊อปปี้
แปดสิบสองบาท
อืมเร็วมาก
ส่งฟรีหรือเปล่าส่งฟรีหรือเปล่า
เออ
ส่งฟรีแล้วก็มีปลายทางด้วยจ้ะ
โอ้โห
โอ้โ
ดี
คุ้ม
ฮ
ไหม
จริงๆคุ้มมาก
โอ้โฮแล้วมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นต้องเตรียมโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆเลย
คุ้มครับ อ
นี
นะคะ
า
่และอีกหนึ่งความคุ้มคืออะไรครับพี่บุชนี่
ก็คือตอนนี้นะครับ อยากจะบอกเลยว่าผมอะมีร้านหนึ่งอยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมมากเลยครับผม
ค่ะ
อืม
เป็นร้านชาบูชาบูแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลย
อ
และเขาเนี่ย
เออ
ืม
มีสี่ร้อย กว่าสาขาทั่วโลกเน้น
ไม่ธรรมด
เฮ้ย
ทั่วโลกนะ
า
แล้วมีที่ไทยไหมเนี่ย
เออ มีแล้วครับผม จะเป็นร้านอะไรไปแซ่บกันเลยครับ
น่าสนใจ
ไทยแซ่บ อยากทานชาบูสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น แนะนำเลยค่ะกับร้านองยาไซ ชาบูชาบู บุฟเฟ่ชาบูต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆ ที่จัดเต็มความอร่อยมาให้แบบไม่อั้นกว่าร้อยเมนู ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้น สันคอ ส่วนสายเนื้อต้องไม่พลาดกับพรีเมียมวากิวส่งตรงจากออสเตรเลีย ทั้งวากิวคารุบิ วากิวสันคอ และวากิวส่วนสะโพก ส่วนใครชอบซีฟู้ดจัดเต็มทั้งกุ้ง แซลมอน หอยแมลงภู่ และไฮไลท์คือหอยนางรมและหอยเชลล์ส่งตรงจากญี่ปุ่น ส่วนน้ำซุปมี เจ็ด ซุป แนะนำซุปสไตล์ญี่ปุ่น ซุกี้ยากิ ซุปนมถั่วเหลืองและซุปหม่าล่า ส่วนน้ำจิ้มสไตล์องยาไซ มีทั้งซอสพอนสึและซอสงา ยังมีซูชิ ซาชิมิ และเมนูอื่นๆอีกมากมายที่สั่งได้แบบไม่อั้นตลอด เก้าสิบ นาที ในบรรยากาศของร้านที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น เหมือนนั่งทานชาบูอยู่ญี่ปุ่นเลยแหละค่ะ ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณทากาเสะกรรมการบริษัทร้านองยาไซและคุณเกตครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ โอ
นี่คนญี่ปุ่นแท้เลย
้เป็นคนญี่ปุ่นแท้เลยเนาะอางั้นอยากถามเลยว่าร้านองยาไซเนี่ยจริงๆคำว่าองยาไซแปลว่าอะไรคะเนี่ย
ครับผม อืม
温野菜ชาบูสไตล์ญี่ปุ่นครับ
อ
ครับ
อื
า
ม
เป็น
ไม่ต้อง ไม่ต้องล่ามเลยนี่คือไทยชัดเลย
<chuckles> ไทยชัด
จริงๆคือเข้าใจหมดเลยนะก็คือเป็นชาบูสไตล์ญี่ปุ่นแท้
เออ แล้วคำว่าองยาไซจริงๆแล้วมันแปลว่าศูนย์รวมผักใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โฮนี่คนญี่ปุ่นเองไหมเนี่ยถึงรู้อะ
อ๋อ อันนี้คือเรารู้ก่อนไง ก่อนเข้ามาไงแล้วจริงๆแล้วคือเป็นการคัดผักแบบพรีเมียมกินเพื่อสุขภาพแบบนี้เหรอครับ
<laughs>
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่ายังเน้นในเรื่องของสุขภาพอยู่ด้วย
อ๋อ อืม
อะทีนี้เข้าเรื่องเลยเนาะ
ร้านองยาไซเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ มีทั้งบุฟเฟต์และ à la carte ค่ะ
อื
อ๋อมี à la carte
ม
ใช่
ด้วย
มีราคายังไงบ้างครับคุณเกศ
ราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
สี่ร้อยหกสิบเก้า
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ เริ่มเลย ได้อะไรบ้างครับ สี่ร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ ถ้าราคา สี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะ จะทานเป็นเมนูหมู
อืม
ค่ะ
ก็จะได้ทานหมูแล้ว
ใช่ค่ะ
หมูมีอะไรบ้างคะ
หมูจะมีเป็นส่วนสันคอ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ
อาแต่ทีนี้
ค่ะ
อืม
เรากินชาบูแน่นอนแหละเรื่องน้ำซุปเนาะสำคัญ
ใช่
ร้านนี้เนี่ยมีน้ำซุปกี่แบบแบบไหนบ้าง
เออ
ค่ะ น้ำซุปวันนี้เราเลือกมาทั้งหมด หก แบบนะคะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ซุป เอ่อ เป็นซุปหม่าล่า
ซุปหม่า
โอ้โ
ใช่ค่ะ
ล่านี่กำลังเป็น
ฮ
Trend เลยใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับ
แล้ว
ก็จะมีความแบบว่าเผ็ดร้อนหม่าล่าแล้วก็ชาลิ้นตาม
อืม
ใช่ค่ะ
สไตล์เลยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วข้างๆล่ะครับ
ถัดมา
อันนี้เป็นน้ำซุปนมถั่วเหลืองค่ะ เป็นโตนิว
นมถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ
เหรอ เอามาทำเป็นน้ำซุปเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เคยได้ยินอะ
เออ มันคล้ายๆกับน้ำเต้าหู้อะไรอย่างงี้ไหมครับ
โอ้โฮ
คล้าย ๆ ค่ะ อันนี้จะเหมาะกับคุณผู้หญิง
เออ เสริมสร้างฮอร์โมนได้นี
ใช่ได้สุขภาพด้วยใช่ค่ะ
ฮอร์โมนเอสโตร่เจนเออ
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็เป็นน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ
น้ำซุปกระดูกหมู
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำซุปคอมบุ
อืมดูเข้มข้นมาก
นี
อันนี้อะไร
่
ใช่ค่ะ
นะคะ
คอมบุค่ะเป็น
คอมบุ
คอมบุ
สาหร่าย
อาถัดมาค่ะ
อ๋อ
ถัดมาจะเป็นน้ำซุปซุกี้ยากี้ค่ะ แล้วก็น้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่น
ซึ่งเป็น original ไหมคะทางร้านอันนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องมีนะเออต้องลองสั่งดูอะ
นี่
ทีนี้ค่ะ
ซึ่งพอเราบอกแล้วเรื่องของราคา เรื่องของน้ำซุปนี่คือราคานี้ได้ หก น้ำซุปเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
อา งั้นเริ่มที่ สี่หกเก้า เมื่อกี้บอกมีหมู
สี่ร้อย
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มีหมูค่ะ
เออ แล้วถ้าอยากจะทานเนื้อ อยากจะอัปเกรดขึ้นมา เป็นราคาไหนครับ
ค่ะ
ถัดเข้ามาเลย
เป็นราคาห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
ใช่ค่ะ
อา ได้อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างครับ
ห้าแปดเก้า
จะมีเป็นเนื้อ ยู เอส แล้วก็เนื้อออสเตรเลียค่ะ เป็นส่วนสะโพก แล้วก็เป็นตัวสันคอค่ะใช่ค่ะ
อ
โอ้โฮเอาเป็นว่าแบบว่าราคาดีนะคือคุณจะได้ทานเนื้อนำเข้าแล้วในราคานี้
ืม อืมแต่ต้องบอกก่อนนะชุดผักนี่คือได้อยู่แล้ว
เออ
ไม่ว่าจะราคาไหนชุดผักได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ Side dish ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ อะ ถัดเข้ามาอีก ถ้าเป็นแบบราคาพรีเมียมเลย เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า ก็คือจะทานได้ทุกเมนูเลย จะเป็นวากิวออสเตรเลีย แล้วก็วากิว ยู เอส ค่ะ
โอ้โ
อุ๊ย
ใช่
ฮ
เดี๋ยวนะ อะ คุณแพมอยากลองทานอะไรไหมครับ?
โอ้โฮจริงๆอยากลองทานหมดเลยอะแต่ว่าได้เมนูเดียวก็ต้องเป็นเนื้อแหละเนาะเพราะว่าของเขาเนี่ยพรีเมียมมากอันนี้ที่แพมกำลังกินอยู่เนี่ยเป็นเนื้ออะไรคะเนี่ย
อืม สายเนื้อ เออ
ตัวนี้เป็นเนื้อส่วนสะโพกค่ะ
เนื้อส่วนสะโพ
เนื้อส่วนสะโพก ขอ
ใช่ค่ะ
ก
อนุญาตนิ นะคะ กินในน้ำออริจินัลของเขาเลย
อืม แสดงว่าราคา ห้าแปดเก้า นี่จะได้เป็นเนื้อ ยู เอส แล้วก็เนื้อ อ่าออสเตรเลียถูกไหมครับ
กำลังดี
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเพิ่มมาเป็น เก้าหกเก้า คือได้วากิวเพิ่มไปเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ รวมถึงไม่ได้ได้แค่วากิวด้วย จะได้เป็นทั้งซูชิ
ใช่ค่ะ
สารพัดซูชิเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
และก็ซาชิมิ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ราคาพรีเมียมน่าสนใจ
อื้อฮือ
และเห็นว่า ตัวหอยเชลล์นี่ก็คือนำเข้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ จากฮอกไกโดค่ะ
นี่ จากฮอกไกโด
ใช่ค่ะ
อะ
อืม
คุณแพมทานแล้วแหละ ก็ต้องบอกเราหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยอะเพราะตอนนี้กำลังฟินหนักมาก
อืม ครับ
เนื้อนุ่มมาก คุณทาคาเซคะ คุณเกศคะ
อืม
มันมีความนุ่มแบบแทบจะละลายในปาก
ครับ
ส่วนน้ำซุปมันเนี่ย มันมีความหวานเค็มกำลังดี คือเพื่อสุขภาพจริง ๆ เอาเป็นว่าคือกินแล้วแบบกินได้เรื่อย
อืม
ๆ โดยที่ไม่ต้องหิวน้ำบ่อย
เออ
นึกออกไหม คือบางทีเจอน้ำซุปที่แบบเค็มมาก ๆ อะ เราจะรู้สึกหิวน้ำ
นี่
แต่อันเนี้ยคือมันกำลังดีกลมกล่อมไปหมดเลยอะ
โอ้โฮ
อร่อยมาก โออิชิ
ขอบคุณ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะ
คุณแพมผมอิ
ของป๊อปปี้
ผมอิจฉาคุณมากเลยอะ
อุ๊ย ก็ต้องลองชิมดูแล้วเปล่า
นะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ
อืม
ขออนุญาตนะครับ นี่ ๆ ๆ ขอลอง
แล้วชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
อันนี้ของป๊อปปี้ ก็คือจะชิมเป็นตัวน้ำซุปที่คุณเกศบอกว่าเป็น
นมถั่วเหลืองค่ะ
นมถั่วเหลือง ซึ่งคุณผู้ชมขา
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าน้ำซุปแบบเนี้ยหาทานยากนะ คือเอาจริง ๆ อะไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยซ้ำไป
อื้อฮือ
แล้วพอมาเจอกับเนื้อ ก็คือจะเข้ากันไหมคะ?
เข้ากันค่ะ จะทำให้มีความกลมกล่อมมากขึ้น
อ๋อ ช่วยทำให้เนื้อนี่ยิ่งนุ่มเข้าไปอีกด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แล้วป๊อปปี้กินไปเสียแบบชิ้นใหญ่มาก ช่วยอธิบายเราหน่อยว่าเป็นยังไงเข้ากันไหม?
เนื้อเขาเนี่ย ดีมาก
อืม
นุ่มมาก มีความมันแทรกที่พอดิบพอดีเลย รวมถึงน้ำซุปที่เป็นซุปเต้าหู้อะ
เออ
ค่ะ
มันให้ความหวาน หอม ละมุน กินแล้วมันนุ่ม มันถึงเครื่องมาก ๆ กินแล้วมันรู้สึกแบบ
โอ้โฮ
<tsk> ผ่อนคลายอะ อันนี้คือความรู้สึกหนึ่งที่มาจากการทานเลย อร่อย
อืม แต่ที่น้ำตาเริ่มไหลนี่คืออร่อยหรือว่าร้อนคะ?
อื้อฮือ ร้อนครับ แต่ว่านี่แหละมันต้องทานร้อน
<chuckles>
ๆ มันถึงจะแบบ
เออ โอ้โฮ
สุโค่ยอะนะ เอ
จริง ๆ มันดีมากเลยอะ
อ
อะ
นะครับผม
แล้วนอกจากนั้นแล้วเห็นว่าทางด้านนู้นน่ะมีเป็นซาซิมิ มีเป็นซูชิด้วย อันนี้คือต้องเป็นเซต เก้า
เก้า
เก้าหกเก้า
ร้อยห้า
ร้อยหกสิบเก้าค่ะ
อาเก้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรบ้างคะ?
อืม มีอะไรบ้างครับ
ด้านนี้จะเป็น อ่า หอยเชลล์จากฮอกไกโดนะคะ
หอยเชลล์ฮอกไกโด
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นหอยนางรมจากฮิโรชิมาค่ะ
นี่นำเข้าเลย โอ้โฮเป็นหอยนางรมฮิโรชิมาด้วย
อื
ใช่ค่ะ
ม ไม่ธรรมดานะ แบบ โอ้โฮ น่ากินทั้งนั้น แล้วดูสดมาก ๆ นะคุณผู้ชมนะ
อืม
เนี่ยสดหมดเลยนะ แล้วมีอะไรอีกคะ นอกจากนั้นแล้ว
นี่ก็มีแซลมอนไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือชุดซาชิมิก็มี
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ ดูสิครับว่าหลากหลายมากนะ มีกุ้งเป็นฟีลกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ ๆ อย่างงี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเอา
โอ้โฮ อันนี้คือก็เอาไปต้มได้กับน้ำซุปชาบูได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชาบูใช่ค่ะ
อา
นี่แล้วเห็นว่าจริง
โอเค
ๆ แล้วมีเรื่องของน้ำจิ้มด้วย
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มที่ร้านมีอะไรบ้างนะครับ
น้ำจิ้มจะมีเป็น เอ่อ ด้านนี้นะคะ จะเป็น โกมะดาเระค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือมีให้เลือกทั้งหมด สองน้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมขา
สองสองน้ำจิ้ม
ก็จะมีตัวที่เป็นแบบเหมือนงา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เนาะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น
ใช่ค่ะ
original เลยก็คือพอนสึ
พอนสึ
พอนสึ
โอ้คลาสสิกมากเลย
ใช่
อะ แต่ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะ ทางด้านนั้นก็คือจะเป็นซูชิ
ชิ
โอ้โฮ
โอ้โฮ แล้วดูสิครับมีเกี๊ยวซ่าด้วยนะ มีแบบ คือมีให้เลือกหลากหลาย
อา
นะครับ ในราคา เก้าร้อยหกสิบเก้า บาท
ถือว่าคุ้มมาก คือคุณไม่ต้องบินไกลถึงญี่ปุ่นแต่คุณจะได้ทานอาหารที่ทั้งเชฟเอย
อืม
แล้วบรรยากาศในร้านเนี่ย คือญี่ปุ่นแท้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณทาคาเสะ บรรยากาศเป็นยังไงในร้าน
อืม
ญี่ปุ่นเลยไหมคะ?
ครับ
ครับ
คุณทาคาเสะ
<chuckles>
ตอนนี้ที่ไทยมีกี่สาขาแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้มีสี่สาขากับไทย
อา
ที่ไทยมีสี่สาขาแล้ว
ใช่ครับ
คุณเกดที่ไหนบ้างบอกเราได้ไหม
ค่ะ
มีสาขาที่ทองหล่อนะคะที่โรงแรมซัมเมอร์เซ็ตค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสาขาที่อาคารสิงห์คอมเพล็กซ์ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็อาคาร The PARQ พระรามสี่
นี่
แล้วก็เมกาบางนาค่ะ
นี่ จริงๆแล้วอยากจะไปนะ
ค่ะ
สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ
ค่ะ
อืม
รอให้บริการเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นแท้ๆอย่างนี้ หาทานยากอร่อยด้วยขอบคุณมากๆเลยครับ
จริงค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครั
มาก
ะ
บขอบคุณนะครับ
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาริกาโตโกไซมั
ありがとうございます。
ส <chuckles> ส่วนช่วงหน้านะคะ
น่ารัก
ซาบีน่าค่ะ สิบสอง ตัว เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ กลับมาแป๊บเดียวค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ส่วนวันนี้วันศุกร์แล้วเนาะ เราจะพาไปเที่ยวไหนนะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปกิน chef's table ที่เมืองกาญครับผม
อันนี้น่าไปมากเลยค่ะ
อืม
ส่วนใครชอบถ่ายรูปนะคะ จะพาไปสวนเกษตรที่ชัยนาทค่ะ
ครับแล้วไปกันต่อที่คาเฟ่ขนมหวานที่จังหวัดระยองครับไปชมกันเลยครับ
ไทยซ่า
สุดสัปดาห์นี้ใครกำลังมองหาคาเฟ่หรือร้านอาหารอร่อยๆ ไทยซ่าวันนี้มีมาแนะนำกันค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกกับร้านอมยิ้มจังหวัดกาญจนบุรี ร้านอาหารไทยสไตล์ chef's table โดยลูกค้าจะได้ทานอาหารและขนมไทยที่ผ่านการรังสรรค์โดยเชฟของทางร้าน ส่วนราคาสบายกระเป๋า เพียงคอร์สละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ในหนึ่งคอร์สจะมีอาหารและขนมรวม เจ็ด เมนู เริ่มกันที่เมนูเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อย อย่างเมนูน้ำอัญชันมะนาวสด ต่อด้วยเมนูอาหารว่าง ข้าวตังสาคูกับปูหน้าตั้ง และเมนูแซงว่ากุ้ง หมูฮ้องโรตีกรอบ แกงเขียวหวานไก่ ข้าวมันกะทิขมิ้นชัน เสิร์ฟพร้อมซุปใสไข่ตุ๋น ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานอย่างขนมส้มฉุน ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง หนึ่งทุ่ม ใครสนใจสามารถสำรองโต๊ะได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ ไปต่อกันที่ร้านอาหารบรรยากาศดี อาหารอร่อย ไปกันเลยค่ะที่นลินทร์สวนเกษตรจังหวัดชัยนาท โดยไฮไลท์ของที่นี่นอกจากเมนูอาหารอร่อยๆ ก็คือจุดถ่ายรูปกับกาน้ำยักษ์ลอยฟ้า ที่ใครมาก็ไม่พลาดแวะถ่ายรูปเช็คอินกัน ส่วนเมนูแนะนำของทางร้าน คือแกงคั่วหอยขม ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล ผัดกะเพรากบ หมูตกครก ขาหมูเยอรมัน ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สี่ทุ่ม ใครผ่านมาจังหวัดชัยนาท แวะมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยคาเฟ่ขนมหวาน ที่ร้านตังอาคาเฟ่จังหวัดระยอง ชวนไปทานขนมพื้นบ้านของฝรั่งเศส โดยทางร้านจะมีขนมพร้อมเสิร์ฟ สี่ เมนูด้วยกัน คือ mille-feuille มาเดลีน ปารีสเบรส และไฮไลท์ คานาเล่ ขนมอบทรงกระบอกขนาดเล็ก กรอบนอกนุ่มใน นอกจากนี้ทางร้านยังมีเครื่องดื่ม และขนมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจสามารถแวะไปลิ้มลองความอร่อยกันได้ที่ร้านตังอาคาเฟ่เลยค่ะ
โอ้โฮ แต่ละร้านน่ากินมาก
อืม
เออ
เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็น่าเที่ยวมาก ๆ เลยนะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะได้ชื่อผู้โชคดีแล้วด้วยค่ะ
อา
นี่ครับ คุณอรทัย
นี่ แต่ว่าจะรับสายหรือเปล่าเนี่ย
นี่
บอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราอยากแจกทุกคนจริง ๆแต่ถ้าเกิดไม่รับสายนะคะ
ครับ
ก็เท่ากับว่าไม่ได้รับของรางวัลแล้วก็จะต้องส่งชื่อมาใหม่อะ
อืม
โอ้โฮเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าผู้โชคดีจะรับสายหรือเปล่า
เอาละครับ นี่ ขอให้รับสายนะคุณอรทัยนะ
เพราะเราอยากแจกจริงเนาะ
ใช
จริงค่
่
อืม
ะ นี่เราแจกของรางวัลมา สาม ปีเต็ม ถ้านับ ๆ เนี่ยก็ของรางวัลเนี่ยเป็นพันแล้วนะ
ครับ
ใช่ ตีประมาณ เก้าร้อย กว่าชิ้นแล้วอะ
เยอะ
เยอะมาก
อืม
โอ
นะต้องบอกก่อ้น แต่ว่าขอให้รับสายจริง ๆ นะ
ค่ะ
นี
สวัสดีครับ คุณอ่รทัยหรือเปล่าครับ
ค่ะอรทัยค่ะ
โทรมาจากรายการแซ่บพาซ่านะครับ
เออ
ค่ะ
คุณอรทัยอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี
เจียงใหม่เจ้า
่
อุ๊ย เป็นผู้โชคดีเจ้า
ดีใจกับชาวเชียงใหม่นะครับ รับไปเลยเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์ ทรี in วัน จากสมาร์ทโฮม
เย
ยินดีด้วยค่ะ
้
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
อา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสั
บ
โอ้สวัสดีครับคุณอรทั่ย
ดีคะ
โอ้โฮ
น
ส่วนวันี่นี้ค่ะ จบจากรายการเรานะคะ อย่าลืมชมข่าวสามสีค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
พวกเราแซ่บพาซ่
แซ่บพาซ่า
สวัสดีคร
าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
เอาบอก
พลาซ่า